ก็สวัสดีหมู่เพื่อนญาติมิตรสหายธรรมเพื่อนผู้ร่วมทุกข์ในวัฏสงสารเนาะวันนี้เรามาแสดงธรรม ใน ในสวนให้พวกเราได้ฟังกันเนาะขณะที่ทำงานพื้นที่นี้ก็เงียบสงัดนะเป็นที่สัปปายะที่ไม่มีผู้คนมาวุ่นวายพลุกพล่าน วันหนึ่งวันหนึ่งก็อยู่กับ ลมหายใจเข้าออกที่ เรียบง่ายแล้วก็อยู่กับการ ฟังธรรมการกำหนดปฏิบัติขัดเกลาทุกเวลานะเราไม่เคยห่างจากการปฏิบัติ การขัดเกลา จากพระธรรมคำสอน เมื่อคืน เมื่อวานเนาะตื่นขึ้นมาตอนตีสี่เนี่ยมากำหนดสภาวธรรมขณะที่ตื่นขึ้นมาก็ยกสมุทัยอริยสัจขึ้นกำหนด แล้วก็นอนพิจารณาสมุทัยไปตามสภาวธรรม ที่ได้กำหนด อิทังโขปนะภิกขเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโอโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยถีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ก็พิจารณาถึงตัณหาความเกิดแห่งตัณหาในเบื้องต้นเนาะ ยายังตัณหาโอโนภวิกาเนี่ยไล่เลียงมาเรื่อยๆก็มากำหนดที่กามตัณหาตัณหาคือความทะยานอยาก คือตัณหาที่เป็นตัณหาหยาบเป็นของปุถุชนทั่วไปเนี่ยก็จะติดอยู่ในกามตัณหานั้นคือความทะยานอยากที่เป็นไปด้วยกาม คือกามคุณทั้งห้ารูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส รูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสในอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นก็เป็นเชื้อแห่งตัณหาเรียกว่าเป็นตัณหาอย่างหยาบที่ผู้คนทั้งหลายก็ติดกัน ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายที่ติดในกามตัณหาเนี่ย ก็จะปรุงแต่งด้วยอุปาทานที่เป็นกามุปาทาน ก็นำไปสู่ภพต่างๆที่เป็นภพเบื้องล่างคือ คือสุคติภพกับ ทุคติเป็นที่ไป เมื่อกำหนดอย่างนี้ก็กำหนดลงไปในสภาวะของปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารก็คือสัตว์บางเหล่า นะไปเกิดด้วย บุญบ้างสัตว์บางเหล่าก็ไปเกิดด้วยอบุญบ้างก็คือเรียกว่ากำหนดไปในปุญญาภิสังขาร นะแล้วก็กำหนดไปในอปุญญาภิสังขารอาเนญชาภิสังขาร ก็นำหมู่สัตว์เหล่านั้นเพื่อนโยคาวจรทั้งหลายเนี่ยก็ไหลไปตามวัฏฏะสงสารด้วย ด้วยเหตุแห่งบุญบ้างแห่งบาปบ้างแห่งอบุญบ้างก็นำเกิดสู่กายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารเป็นไปในภพทั้ง สามสิบเอ็ดภพ นะจะตอนนี้จะพูดถึง ผลรวมก่อนนะว่ากามตัณหาเนี่ย เขาจะ เขาจะรวมหมู่สัตว์ให้อยู่ในภพทั้งสามสิบเอ็ดภพก่อนเดี๋ยวค่อยแยกนะ ด้วยปุญญาด้วยอปุญญาด้วยอาเนญชาด้วยกายด้วยจิต ด้วยวจีสังขารเนี่ยก็ไปเกิดอยู่ในสามภพสามสิบเอ็ดภพก็คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ ไม่พ้นไปจากนี้นะดังนั้นก็พิจารณาในกามตัณหา ข้อที่สองคือการยกสภาวะ ภวตัณหาตัณหาคือความทะยานอยาก ความอยากมีความอยากเป็นความเป็นไปในอารมณ์ที่ปรารถนาด้วยสภาวะสองอย่างก็คือหนึ่งความอยากเกิดอีก สองคือความไม่อยากเกิดอีกในหมู่สัตว์ทั้งหลายก็มีแค่นั้นคือ บางคนก็อยากเกิดอีกบางคนก็ไม่อยากเกิดอีก คนที่อยากเกิดอีกก็อยากจะเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันนั้นชาติหน้าเรามาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกกันนะ ชาติหน้าอยากเกิดเป็นหมาจังหมามันสบายเนาะเป็นหมาคนรวยขนก็สวยก็ปรุงแต่งความคิดนั้นไปด้วยความอยากเกิดอีกบางคนก็อยากจะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหม ความไม่อยากเกิดอีกบางคนก็ปฏิบัติขัดเกลาเพื่อ ไม่เกิดอีกนะมีความปรารถนาว่าชาติหน้าฉันใดขอฉันอย่าได้เกิดมาอีกเลยพอแล้วฉันทุกข์พอแล้วเกิดมาชาตินี้พอแล้วไม่อยากเกิดอีกแล้วก็มีความปรารถนาเป็นสองอย่าง เรียกว่าอยากเกิดอีกกับไม่อยากเกิดอีกนี่เป็น ภวะตัณหาตัณหาคือความทะยานอยาก ความอยากมีความอยากเป็น คราวนี้เมื่อเราแทงตลอดเข้าไปสู่ ความอยากมีความอยากเป็นเนี่ยก็กำหนดลงไปในปฏิจจสมุปบาท อิทะภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทัญเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกะโรติ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้นั้นย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนี้นั่นเที่ยวแทงตลอดเข้าไปใน ในปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอาเนญชาภิสังขาร กายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารดังนั้นสัตว์บางอย่าง นำเกิดด้วย ปุญญาภิสังขารก็จะเกิดในภพที่เป็นสุคติภพ ก็คือเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา เทวดาในชั้นกามาวจรภูมิ ในชั้นจาตุมมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรตีปรนิมมิตะวัสวัตตี ก็มีบุญมากไปกว่านั้นปุญญาภิสังขารแรงกล้า ก็เกิดเป็นเทวดาในชั้น รูปาวจรภูมิ ก็คือ ในชั้นของพรหมในชั้นปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานจตุตฌานนี่เป็น พรหมเป็นเทวดาในชั้นรูปาวจรภูมินะแยกให้ออกนะเทวดาในชั้นกามาวจรภูมิ ก็คือนับตั้งแต่ จาตุมขึ้นมาถึงจาตุมมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรตีปรนิมิตวัสสวตีนี่เป็นเทวดาในชั้น กามาวจรภูมิยังติดอยู่ในกามอยู่เรียกว่ามีกามตัณหาเป็นเครื่องนำเกิดอยู่ พอขึ้นมาถึง ภวะตัณหาเนี่ยก็จะแยกออกมาเป็นเทวดาอีกชั้นหนึ่งที่เรียกว่า เทวดาในชั้นที่ สูงขึ้นไปเรียกว่าเป็นพรหมในชั้น รูปาวจรภูมินะผู้ที่ทำปฐมฌานได้ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานเนี่ยก็จะ มาเกิดด้วยบุญกุศลนั้นๆก็ขยับขึ้นมาเป็นเทวดาในชั้นรูปาวจรภูมิด้วยอำนาจแห่ง ภวะตัณหานั้น ก็มีตัณหานำเกิดด้วย ความปรุงแต่งเป็นอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นนั้น ก็ตัณหาสามนะกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหานำเกิด เมื่อนำเกิดแล้วก็นำไปสู่ อุปาทาน ตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ก็พิจารณาไปในอุปาทานสี่ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทานศีลพัตุปาทานอัตตวาทุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนั้นเมื่อมีอุปาทานก็แยกไปตามอุปาทานนั้นว่าใครติดในอุปาทานไหนมาก ก็แยกสัตว์ไปตามอุปาทานนั้น ดังนั้นเทวดาในชั้นพรหมโลกเนี่ยก็จะมีอุปาทานที่ละเอียดขึ้น คือไม่ติดในกามนะไม่ได้อยากกินอยากเที่ยวไม่ได้อยากร้องเพลงอยากฟังเพลงอยากดูหนังเหมือนกับ กามตัณหาแล้วขยับขึ้นมาเป็นภวตัณหาเนี่ยก็จะละเอียดขึ้นมีจิตที่ละเอียดขึ้นไม่ ไม่เสพกามละ เบื่อในการเสพกามเห็นกามเป็นของน่ารังเกียจนะการเสพกามด้วย ด้วยกามุปาทานต่างๆเนี่ยน่ารังเกียจก็ขยะแขยงก็สลัดกามทิ้ง ไม่ฟังเพลงไม่ร้องเพลงไม่เที่ยวคาราโอเกะไม่เสพกามผู้หญิงสตรีบุรุษอะไรก็แล้วแต่เห็นและมีความสะอิดสะเอียนในกายของผู้นั้น ไม่ยินดีในการเสพกามก็จะข้ามไปสู่เทวดาในชั้น รูปาวจรภูมิก็คือพรหมในชั้นปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน นี้เป็นปุญญาภิสังขารนำเกิด นะกำหนดไปในปุญญาภิสังขารนำเกิด แล้วก็นำให้ กายสังขารวจีสังขารก็คือสังขารทั้งสองเนี่ยนำเกิด แท่งตลอดไปสู่เทวดาในชั้น รูปาวจรภูมิบ้าง กามาวจรภูมิบ้างสองสภาวะนี้นะด้วยบุญนำเกิด ดังนั้น ข้อกำหนดนี้ก็กำหนดไปใน ในตัณหาที่สองก็คือ ภวะตัณหานั้น แล้วก็พิจารณาต่อไปก็พิจารณาไปส่วนของวิภวตัณหาตัณหาที่ปราศจากภพก็นั่งนอนนอนนอนพิจารณาไปตัณหา ตัณหาปราศจากภพวิภวตัณหานั้นเป็นอย่างไรหนอตัณหา วิภวตัณหาคือส่วนที่ปรุงแต่งไปด้วย อรูปภพนะความที่เข้าไปพิจารณาเนี่ยก็เห็นว่าอ๋อวิภวตัณหาเนี่ยคือสัตว์ที่ปรุงแต่งไปด้วย อาเนญชาภิสังขารนำเกิดอาเนญชาภิสังขารนำเกิดก็นำไปสู่อรูปภพ อรูปภพก็คือความ ความที่สัตว์นั้นปรุงแต่งด้วยจิตตสังขารจิตตสังขารนำเกิดจิตตสังขารนำเกิดก็นำไปสู่อรูปภพ ก็คือเป็นพรหมในชั้นอรูปภพด้วยการเจริญในอากาสานัญจายตนะอากินจัญญายตนะ สัญญายตนะเนวสัญญายตนะก็นำไปสู่อรูปภพ ก็คือ พรหมที่ อยู่ในส่วนของไม่มีรูปละทิ้งกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิแล้วก็ ก็มาติดอยู่ในส่วนของอรูปาวจรภูมิคือผู้ที่เข้าไปติดใน ตัณหาอุปทาน คือติดใน ศีลพัตตุปราทานเนาะก็คือการปฏิบัติด้วยศีลพจน์ที่ผิดผิดไป นะ ก็ไปติดอยู่ในศีลพัตตุปาทานก็ไปเกิดในอรูปภพได้อีกเนาะไม่ถึงนิพพาน สัตว์ที่หยาบอยู่นะเสพกามอยู่ก็ยังติดอยู่ใน ศีลพัตตปรามาสนี่ยังไม่ข้ามเลยนะยังติดอยู่ในศีลพัตตปรามาสไม่รู้จักศีลพัตตปรามาส พอปฏิบัติขัดเกลามาข้าม ข้าม วารจิตที่ติดอยู่ในกามก็คือกามกามภพรูปภพแล้วเนี่ยติดอยู่ในกามคุณทั้ง ทั้งห้าก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ติดอยู่ในสิ่งที่เป็นกิเลสอย่างหยาบแล้วก็มาติดอยู่ใน ในส่วนของฌานนะติดอยู่ในอรูปภพเนี่ย เรียกว่า เจริญปฏิบัติอยู่ใน เหล่าฤาษีดาบสต่างๆที่ปฏิบัติอยู่แล้วก็เจริญความเพียรทางจิต ด้วยอาเนญชาภิสังขารนั้นนำสู่จิตตสังขารนำเกิดก็ไปเกิดใน อรูปภพ หลังจากที่ได้พิจารณาสภาวธรรมนี้รู้แจ้งแทงตลอดในเช้าเมื่อวานนะก็กำหนดเห็นปฏิจจสมุปบาทอย่าง อย่างที่เราได้กล่าวมาเนี่ยคล่องแคล่วพอสมควรแล้วก็กำหนดกำหนดในกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหารู้แจ้งแทงตลอดไปในปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขาร อาเนญชาภิสังขารกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารสภาวะนามรูปในเหล่าเทวดาที่แสดงในดาวดึงสพิภพเนี่ยก็กำหนดตามที่พระองค์แสดงไปก็เห็นสภาวะธรรม เห็นว่าหมู่สัตว์ทั้งหลายเมื่อประกอบด้วยกามตัณหาก็เกิดอยู่ในกามภพ ในทุคติบ้างในสุคติบ้างที่เป็นไปด้วยภพภูมิที่ต่ำลง เมื่อกำหนดลงในภวตัณหาก็พิจารณาลงไปในปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขาร สัตว์บางอย่างก็ไปเกิดอยู่ใน ในทุคติในอบายนั้นบ้าง ด้วยอปุญญาภิสังขารนั้นด้วยบุญญาภิสังขารก็มาเกิดในสุคติภพ ในมนุษย์บ้างในเทวดาในชั้นกามาวจรภูมิ ก็คือในชั้น จาตุมมหาราชิกาดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรตีปรนิมมิตะวัสวัตตีบ้าง สัตว์บางอย่างที่ประกอบเพียรทางจิต ทำฌานปฐมฌานให้เกิดก็ไปเกิดเป็นเทวดาในชั้น รูปภพก็คือปฐมฌานภูมิ ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานก็เกิดเป็นพรหมตามสภาวะแห่งฌานสี่นั้นด้วย ด้วย รูปาวจรภูมิด้วยปุญญาภิสังขารนั้นก็ปรุงแต่งไปสู่กายสังขารวจีสังขารนั้น เมื่อกำหนดไปใน วิภวตัณหาก็แทงตลอดเข้าไปในปฏิจจสมุปบาทกำหนดลงไปใน ใน อาเนญชาภิสังขารในจิตตสังขารที่นำเกิดที่นำไปสู่อรูปภพนะก็ไปเป็นพรหมในชั้น อากาสานัญจายตนะอากินจัญญายตนะสัญญายตนะสัญญาเนวสัญญายตนะนี้เราก็รู้แจ้งแทงตลอดไปตามนี้ก็มากล่าวให้ฟัง คราวนี้ก็เกิดความท้อใจที่จะแสดงธรรมโดยละเอียดในโอกาสต่อไปเนี่ยว่าจะแสดงยังไงเนาะ ก็เกิดความ ความท้อใจที่จะกล่าวธรรมนี้ให้หมู่เพื่อนได้ฟัง อีกอย่างนึงก็เกิดความสลดสังเวชใจว่าในพวกเราทั้งหลายเกิดมาช้าเกิดมาทีหลังหลังจากที่สมเด็จพ่อ ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พวกเราเกิดมาช้าเกิดมาทีหลังไม่ได้ฟัง แต่ก็ยังดีที่ยังได้มีพระธรรมคำสอนยังอยู่ พวกเราก็ไม่ฟังอีกนะพวกเราก็มีโอกาสก็ไม่ฟังธรรมอีกก็สลดสังเวชใจว่า ธรรมที่เราได้รู้ตาม ที่ได้กล่าวมาเนี่ย ละเอียดลึกซึ้งแล้วใครจะฟังเรานะใครจะฟังเรารู้เรื่องใครจะอยากฟังก็รู้สึก ท้อใจ อีกอย่างหนึ่งก็นึกถึงท่านเจ้าคุณแย้มที่เป็นสมมุติสงฆ์เนาะได้บวชมาเป็นพระเถระผู้ใหญ่แล้วก็ อีกมากมาย ก็ไม่กล่าวแสดงธรรม ที่ละเอียดเลิศเลอนี้ให้ผู้คนได้ฟังเนาะจะเป็นสำนักไหนก็แล้วแต่ ฟังแล้ว รู้ว่าผู้แสดงยังไม่บรรลุยังไม่เห็นธรรมก็แสดงไปตามนั้น เหมือนกับคนตาบอดที่พูดถึงสีต่างๆให้คนตาดีฟังเนี่ยคนตาดีเขาฟังเขาจะรู้ว่าคนนี้ไม่เห็น คนนี้ไม่เห็นสีพูดถึงสีที่ตนเองไม่รู้จัก จะฟังแล้วรู้ว่าไม่เห็น ดังนั้นก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าคนตาบอด ไปถามทางคนตาบอดว่า ว่า ทางนี้ไปทางไหนสีนี้เป็นยังไงคนตาบอดไปถามคนตาบอดก็จูงกันไปอีก ก็น่าสลดสังเวชใจในกลุ่มคนตาบอดเหล่านั้น ก็ เห็นไปในกลุ่มที่มาแสดงธรรมในโลกโซเชียลเนี่ย ทั้งคฤหัสถ์ทั้งแม่ชีทั้งภิกษุสามเณรที่มาแสดงเนี่ยก็เหมือนคนตาบอดที่เอ่ยถึงสีที่ตนเองก็ไม่เห็น ก็ยังมีคนตาบอดที่ไปตามถามอีกว่าท่านเอ้ย พระโสดาบันไปทางไหนพระสกทาคามีไปทางไหนอนาคามีไปทางไหน พระอรหันต์พระนิพพานไปทางไหน ก็พากันจูงกันไปเนาะปฏิจจสมุปบาทเป็นยังไงก็พากันไปผิดโลกผิดทางก็สลดสังเวชใจ ส่วนเราเองเห็นแล้วเราก็ท้อใจว่ามันก็ยากที่จะแสดงก็เลยเกิดความท้อใจที่จะแสดงธรรม ก็เลยไม่ลงคลิปมา สองวันละสองวันสามวันนี้ไม่ได้ลงเพราะว่า ท้อใจอยู่ว่า จะแสดงธรรมอย่างไร เพราะว่าธรรมนี้ละเอียดเลิศเลอเหลือเกิน นั่นแหละคือ ข้อธรรมที่เรากำหนดมาในวันอัฐมีบูชาในเช้าตีสี่ของวันอัฐมีบูชา สำหรับใครที่ยินดีร่าเริงในการที่เลื่อนฟีดมาพบกันกับเราแล้วมีความปรารถนาอยากจะฟังพระธรรมที่เราจะแสดง ก็ส่งกำลังใจมานะ ให้รู้ว่ามีคนอยากฟังเดี๋ยวเราจะแสดงเรื่องปฏิจจสมุปบาทในกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาให้พวกเราได้ฟังโดยละเอียดอีกทีหนึ่ง ว่า อย่างเข้าไปลงในปฏิจจสมุปบาทแล้วไปกำหนดใน ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขาร กายสังขารวจีสังขารจิตสังขารรู้แจ้งแทงตลอดเข้าไปในภพทั้งสามก็คือกามภพรูปภพอรูปภพ ในสุคติทุคติโลกสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรรายละเอียดที่ลึกซึ้งนั้น อย่างไรนะเราจะแสดงให้ฟังเนาะละเอียดมากจนท้อใจที่จะแสดงนี่แหละคือธรรมที่เราเห็น แล้วเราก็ยืนยันแล้วว่าเรา เรากำลังปฏิบัติสู่มัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิ คู่ที่สาม ดังนั้นจึงเห็นว่าชีวิตคฤหัสถ์คับแคบไม่เป็นไปเพื่อความปฏิบัติในคู่ที่สามนี้จึงปรารถนาในการออกบวช โอกาสหน้าจะแสดงธรรม เลิศเลอให้ฟังนะถ้า อยากจะฟังก็บอกมานะว่าอยากฟังจะได้แสดงต่อตอนนี้กำลังท้อใจในการแสดงละเอียดเลิศเลอเกิน เกินที่จะยกมากล่าวก็เลยท้อใจอยู่สาธุสาธุนะ